Jingle bell Jingle bell แมวลากกินปลาทู Jingle bell Jingle bell แมวชอบกินปลาทู โยโฮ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  สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกท่านด้วยนะครับ Jingle bell Jingle bell แมวชอบกินปลาทอ <laughs> ไม่ร้องแล้วโอ้ไม่หากินเลยไม่ช่วยกันหากินเลย เนื่องจากวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะฮะ ผมก็เลยจะมารีวิวสกิน Azzen'Ka คริสต์มาสกันนะผมเป็นสกินแจกฟรีของทาง RoV นะครับ เพียงแค่คุณทำกิจกรรมก็สามารถได้รับสกินฟรีกันไปแล้วนะฮะ มาแล้วครับจังหวะนี้โอ้มันมีเด็กคนเล่น mage วะไม่เป็นไร ผมเป็นสก้าลมได้ครับ มาแล้วครับจังหวะนี้เริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Azzen'Ka roam นะครับ ก็แน่นอนต้องซื้อของ roam มาก่อนหนึ่งชิ้น เอาเป็นชิ้นนี้นะครับ ส่วนชิ้นนี้ไม่เอานะครับโอเคแค่นั้นเอง ผมเล็งตัวหนึ่งมันเล็งไปอีกตัวหนึ่ง ก็ปวดหัวเหมือนกัน นาคอส เอาเลยกูได้ป่าวะ อันนี้วะ ได้ป่าวะ ของจริงมันต้องเซนก้าโรม อะไรของมึงเนาะอะไรของมึงเนี่ยฮะ ลงไปดิ แม่วางอยู่นั่นแหละบอลอะ เอาไป เอาไป ยกสวย สวยงามสวยงาม ไป โอ้ยชิบ โอ้ยโดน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  ตัวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรไอ้ต้นคริสต์มาสนี่ผมอยากจะรู้แล้วกันว่า ถ้าเวลาเราปาศัตรูโดนในพุ่มอ่ะ มันจะเป็นยังไงวะผมไม่เห็นภาพเลยอ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันโดนอยู่ ผมอยากรู้แค่นี้ ไปนกตายแล้วอ่ะเพื่อนใครฆ่านกวะ ใครตีนกกูเนี่ย โอ้ยเนาะ มันเอามังกรแน่เลยวะจังหวะนี้วะ มันเอาจริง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 เพื่อนตาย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 
เกอร์โยก
จดว้าวเบเมื่อกี้เบฟิก ไอ้
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
เฮ้ย เอาสิเอาสิ ไปที ตาย สวยมากเพื่อนคิดซี่ลูกเจมโคตรเอา โอ้ยชิบหายแล้ว อะไรกันครับเนี่ยระบบออโต้พอเรต สวยมากเพื่อน สวย เอามัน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 มันอยู่ตู้มันอยู่ตู้มันอยู่ตู้สวย เกลือตายเกลือตาย เนี่ยผมห้อยพระรอดครับ สกิลวับก็ เหมาะสมกันดีจริง skill warp นี้ทาง GM เขาก็แจกฟรีนะครับ เฟก เจ็บนะ สวย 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 กลางมีประเด็นอีกครับไม่เป็นไรโรมิงเออโรมิงโดนแล้วกูโรมิงโดนโอ้ยรอดเฉยเลย กดล้างมาแล้วแต่ล้างไม่ออกค่ะ เกมไม่ดีค่ะ อะไรวะ หลายรอบจริงๆ มันดูยังไงว่าโดนไม่โดนวะผมไม่รู้อ่ะ ผมจะปาเช็คพุ่มยังไงล่ะ ปวดหัวว่า โดน เรียบร้อย ไม่รอดหรอกครับไม่รอดหรอกครับ ไม่โดนใช่ สวยแข่งมีอารมณ์แข่งมีอารมณ์ หนีว่ามันหนีว่า แหมถ้าไม่หนีมันตายเมื่อกี้สวยทรงสวยทรงอยู่นี่สวยทรง หนีมันตาย โอ้ยรถไฟอย่างแรง รถไฟ โดน เต็มเต็ม จะหนีมันเลยเราสูงจะหนีมันเลยเราสูง จะหนีมันเราสูง ไม่เงย บ่ตายได้ไงวะโคเซ็งโลกูโคเซ็งเลย อะไร เบาจีจีเลย สวัสดีครับ เอาจัดวะ วิ่งไล่กระทืบวะวิ่งไล่กระทืบวะ ทีมสายโบกจริงครับ ทีมนี้มันสายโบกอยู่แล้ว ของจริงกันอยู่แล้ว โป้งเข้ามาซีซีตรงเต็งตรงเต็งตรงเต็งเข้ามา ไหวอยู่ไหวอยู่อ่ะ น้องบุกหนูโอ้ยมาดิปงไปปงไปปงเจ็บนิดหน่อย สีทนไหว ต่อยก่อนเว้ยนาคตอยู่แถวนี้นาคตอยู่แถวนี้ เล่นบลาเล่นบลาเล่นบลานา เล่นบลานาสวยเพื่อน เว้ยทีมมาโหดเรามีเดี๋ยวโหดว่ะเกม กูเนี่ยไม่โหด โถ่เว้ย โถ่เว้ย ระบบ auto มันไปมั่วทรงไม่โดนอะไรก็ไม่รู้ทุกคน auto อ่ะ กูตายว่ะ สมมติเวลาไม่มีคนอยู่อ่ะ เราตีมันจะไปโดนคลิปนะเว้ย เห็นไหม แต่ถ้าเวลาที่ศัตรูอยู่อ่ะเราจะเล็งคลิปอ่ะ มันจะไปเล็งมันไม่ยอมตีคลิปให้มันจะเล็งศัตรูให้อย่างเดียวเว้ย มันตวนตีนอ่ะ มีคุณวิกเกอร์หนึ่งคน โอ้ไป มาแล้วมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนเจ็บทรงเจ็บทรง เจ็บทรงแล้วกูเจ็บ พูดง่ายคือเราอยากเล็งคลิปมันเล็งคนเราอยากเล็งคนมันเล็งคลิป นะ ขัดใจ เอาละวะ ทัน โดน ผิวจัดตัวนี้ อะไรวะ ชิวชิวขึ้น ชิวใจใจชิวใจใจ ไม่ไหวไม่เป็นไรไม่เป็นไรระวัง เกือบ โอ้บโดนเลย ไหนอยู่ ไหนอยู่หรอ เนี่ยครับ สวยครับสวยครับ อะไรเนี่ย ไป ไป ไม่รอดแล้วงานนี้ โดนบัตรไหลโดนบัตรไหล สวยเชียวสวยเชียวเว้ยอยู่นี่ ฟิกเกอร์สกิลโดนไม่โดนไอ้เชี่ยเอ้ย เสียจะโชว์ช้ำมันไม่ช้ำเฉยเลยล่ะ มันเสียจัดเพื่อน มันเสียทุกอย่างว่างั้นเถอะ เสียทุกอย่างว่างั้นเถอะโอ้ยสวยครับสวยครับล้มได้คิวแล้ว โอ้เจมโอ้ยโดนโดนโดน มาดิมึงเก่งมาดิมึงเก่งมาดิฮะฮะฮะ ไม่ชอบบ่าวะ ไอ้ดาร์คเซนเยอร์มันเคลียร์คลิปผมไปหมดเลยอ่ะ ผมต้องมีคลิปผมนี่โหด ผมไม่มีคลิปผมไม่โหด สวยเพื่อน ชิว มาเพื่อน เป็นไงวะ มาเลย นิดเดียวเอาเป็นชิ้นนี้ดีกว่าเว้ย ดูดเลือดดีกว่าครับ ลองแล้วกันว่ามันจะดูดเลือดดีหรือเปล่า เด้งไปเด้งมาดูเลือดไปดูเลือดมาแล้วกันอันนี้ นะครับ เอลดีชิบหายเลยว่ะ โอ้ฟิกเกอร์ปะเนี่ย นิวแดดมันไว้เยอะจริง จะช่วยสุดๆแล้ว ไม่ไว้ช่วยเลยละ ไปนู่นละ มันไวแท้มันไวแท้ ตัวเยอะจริงตัวเยอะจริง วัสนีตัวเยอะจริง อีกที เด้งเข้ามาหนึ่งที เจ็บดิวะเจ็บดิวะสู สวย เฮ้ยเออเร็ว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 เว้ยไปเลยก็ไม่ทันไอ้ อะไรวะเนี่ย สวยสวย โดนซีซีฟิกเกอร์ไม่ทันนะสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมได้เปรียบครับทีมได้เปรียบ มันไฟจะไหลวะ มันไฟจะไหลวะไม่เอาจัดเฮ้ยสวยงาม ชนะแล้วครับแย่ ชนะโจหลงคริสต์มาสแล้ว สกินก้ามันโหดอย่างนี้นี่เองครับตัว Azzen'Ka เนี่ย ใครพิมพ์อะไร และเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ฮะ Azzen'Ka รม skin คริสต์มาสพาเบกในเกมนี้ครับทำให้คำว่า Victory ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ฮันนาฮันนา MVP สมกับรีวิว skin ด้วยคุณได้ได้ยังไง MVP เนี่ยนี่ กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์เลยครับมาทำเป็นเล่นไปนะครับลูกกระชิงกระดอนของ Azzen'Ka นะครับ damage เยอะสุดในทีม damage 100,000นะครับทอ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  แกวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin Azzen'Ka ของเรานะครับใครที่ยังไม่ได้รับ skin นะครับก็มาทำได้นะครับก่อนวันที่31 ธันวาคมนี้นะครับ skin ฟรี Azzen'Ka เยี่ยมเริ่มจะมามีเอฟเฟกต์นะครับผม ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับเจอกันไหมเมื่อเกิดต้องการนะครับ Jingle bell Jingle bell.